พูดถึงไฟ Vcore นะครับ หรือว่าไฟเลี้ยง CPU ก็มันจะมีแรงดันไฟประมาณ 1.3 ถึง 1.5 โวลต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mainboard PC หรือว่า Mainboard โน้ตบุ๊กมันก็ จะใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปสั้นบ้านช่างเอฟวันนี้ผมจะมา บอกเล่านะครับ พูดคุยกันเรื่องของ ไฟ Vcore นะครับ ไฟ Vcore หรือว่า เราเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือไฟเลี้ยง CPU นะครับ ซึ่งมันจะมีแรงดันอยู่ประมาณ 1 จุด บางทีอาจจะอย่างต่ำก็ไม่ต่ำกว่า 1 โวลต์นะครับ ประมาณ 1 ก็อย่างปกติก็จะประมาณ 1.3 ถึง 1.5 โวลต์นะ ก็พอดีว่าไม่ได้ทำบอร์ด PC มาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปเกี่ยวกับ Mainboard PC มาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้พอดีมีน้องๆก็ถามมาว่า พอดีเขาไปเจอใน เครื่องเขามันขึ้น Error ใน BIOS นะครับ ใน BIOS มันฟ้องว่าไฟ Vcore Error ก็คือไฟเกินนะครับ ซึ่งเขาดูแล้วมันเกิน 1.5 ขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นเป็นสีแดงๆแล้วเขาก็เลยมาถามว่าไฟเลี้ยง CPU มันไม่ใช่ 12 โวลต์เหรอนะครับ อาจจะเพราะว่า เห็นว่าไฟ ที่เราเรียกว่าไฟเลี้ยง CPU ก็คือเราจะเสียบไฟจากตัว power supply ใช่ไหมไฟ 12 โวลต์เราเสียบเข้าช่องนี้นะครับทำให้บางคนเข้าใจว่า ไฟ 12 โวลต์เนี่ยก็คือเข้าไปเลี้ยง CPU ทั้ง 12 โวลต์เลย จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันถูกแปลงลงอีกนะครับ ก็คือให้เหลือประมาณสัก ที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือประมาณ 1.3 ถึง 1.5 โวลต์นะครับ โดยวงจรที่แปลงไฟลงเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดูมันจะมีMOSFET นะครับ2ตัวเนี้ย แต่จริงๆตัวนี้มันทำงานอยู่ 3 เฟสด้วยกันนะครับ ใน 1 เฟสนั่นก็คือมันทำงานมันก็จะมี High Drive กับ Low Drive ตัวนี้ก็คือแปลงไฟลงมานะครับ แปลงไฟลงมา แปลงไฟลงมาก็คือมันก็จะเหลือประมาณ 1.3 โวลต์นะครับ ก็โดยมี IC PWM นะครับเป็นตัวควบคุมนะ ก็บางวงจรมันแล้วแต่บางวงจรก็ใช้ 2 เฟสนะครับ มันอาจจะแตกต่างจาก Mainboard โน้ตบุ๊ก Mainboard โน้ตบุ๊กอาจจะใช้แค่เฟสเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง GPU นะครับ GPU ก็คือเป็นการ์ดจอ on board ที่อยู่ในตัว CPU เพราะว่า CPU รุ่นหลังๆมาเนี้ยนะครับ เทคโนโลยีรุ่นหลังๆมาเนี้ยตัว ที่เราเรียกกันว่าการ์ดจอ on board นะสัญญาณภาพมันจะออกมาจากตัว CPU เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือไฟเลี้ยง GPU ก็ถูกส่งเข้ามาที่ซ็อกเก็ตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละส่วนกับ CPU GPU นั้นอยู่ในส่วนของการแสดงภาพ ส่วน CPU นั้นอยู่ในส่วนของการประมวลผลนะครับ ก็คือจะมีไฟอยู่ 3 เฟส อันนี้ก็คือขดลวดนะครับ ขดลวด 3 ขดนี้จะต่อถึงกันนะครับ ก็คือ อันนี้มันเป็น switching แบบ synchronous buck converter นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ 3 ชุด ก็ทำงาน ร่วมกันนะครับ อันนี้ก็ทำงานแยกชุดกันไป แต่ว่าไฟเลี้ยงถูกส่งเข้ามาที่ socket CPU เหมือนกันนะครับก็จาก 12 โวลต์ก็จะถูกแปลงลงมาเหลือแค่ 1.3 ถึง 1.5 โวลต์นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามัน ไฟมันเกินนะครับ มันก็จะไปฟ้องที่ BIOS นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์เช็คพลาดนะ มันก็ฟ้องได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังว่ามันไปเป็น 1.3 ถึง 1.5 ได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็คือชุดวงจร Vcore ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในตัววงจรจริงด้วย แต่ว่า อันนี้วาดขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ เห็นโครงสร้าง แบบย่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปดูในวงจรมันจะมีวงจรจะมีอุปกรณ์ ส่วนเสริมนะครับ ที่ทำงานร่วมกันอีกเยอะแยะ อาจจะทำให้มองไม่ออกนะครับ อันนี้มองหลายคนมองไม่ออกจริงๆนะครับ เพราะว่า เคยเจอมาหลายคนพอเราวาดในลักษณะแบบนี้ให้ดูเนี่ย พอมองเข้าใจนะครับ แต่พอไปดูในวงจรจริงเนี่ย ให้ดูวงจรจริงทีเดียวมองไม่เข้าใจ พอเห็นลักษณะแบบนี้แล้วค่อยไปดูวงจรจริง อันนั้นเข้าใจได้ง่าย ไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็คือ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ เราสังเกตดูเราจะเห็นว่ามันมี MOSFET 2ตัวเนี้ยนะครับ ทำงาน 2 ตัวเนี่ยคู่กันอยู่ เป็น switching นะครับ เป็น switching เหมือนกัน ถ้าเรามองเผินๆ มันจะคล้ายๆกับเป็น half bridge converter นะครับ ก็คือไฟลงมาเนี่ย มันจะถูกแบ่งมาครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเป็น half bridge converter แต่ตัวเนี้ย มันคือ switching แบบ synchronous buck converter นะครับ ฉะนั้นแรงดัน output ตรงนี้มันจะถูกควบคุมโดย IC PWM ตัวนี้นะครับ ความถี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ความถี่ที่ขา ทั้ง low drive ทั้ง high drive เนี่ยนะครับ มันก็จะถูกควบคุมด้วย IC เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแรงดันที่ output จะถูกควบคุมโดย IC PWM ตัวนี้นะครับ อันนี้ที่เราเรียก high drive อันนี้เรียก low drive นะครับ เรียกอันนี้เราเรียกกันแบบย่อๆนะครับ ชื่อเต็มๆมันก็คือ ตัวบนเรียกว่า High Side Drive Switch นะครับ ตัวล่างก็เรียกว่า Low Side Drive Switch นะครับ หรือมันยาวไปเรียกยากก็เรียก High Drive กับ Low Drive ไปเลยนะครับ ก็ทำงานร่วมกันนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้เองก็คือจุด connector ที่เสียบ ที่เราเอาไฟจาก power supply เสียบลงมาครับ 12 โวลต์เนี่ยนะครับ มันก็จะผ่านให้ตัว high drive ทำงานให้ low drive ทำงานนะครับ โดยการควบคุมของ IC PWM ตัวนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแรงดันไฟ DC ออกมานะครับ แล้วก็ถูกฟิลเตอร์ด้วย C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้จะเป็น C filter นะครับ แล้ว C ชุดนี้ นะครับชุดนี้จะเป็น C แบบไม่มีขั้วถ้าเราสังเกตดูจะเป็นสีแบบออกเหลืองๆส้มๆนะครับเป็น C ไม่มีขั้วตัวเล็กๆที่หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันมีไว้ทำไมนะครับ ตัว C ค่าต่ำๆเนี่ยนะครับความถี่สูงมันจะผ่านได้ดีนะครับเขาก็เลยใช้มาในการกรองความถี่สูงลงกาวนะครับก็คือความถี่สูงๆเนี่ยถูกกรองลงกาว เพื่อไม่ให้มันไปกวนนะไม่ให้ไปรบกวนทั้งตัวภายในตัวของมันเองไม่ให้ไปรบกวนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆข้างนอกด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จึงต้องมี C filter นะทำหน้าที่กรองไฟให้เรียบ ส่วน C ไม่มีขั้วเนี่ยนะครับทำหน้าที่กรองความถี่นะครับหรือกรอง noise ก็ได้เรียกว่ากรองสัญญาณ noise สัญญาณรบกวนนะครับ เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปนะครับอันนี้น่าจะพอมองออกก็คือ12โวลต์ตรงนี้เข้ามานะครับ2โวลต์เข้ามาตรงนี้นะครับไม่ได้ถูกจ่ายไป12โวลต์ทีเดียวนะครับการทำงานก็คือจะผ่านมาในลักษณะแบบนี้ คือถูกควบคุมโดย IC PWM ตัวนี้นะครับ ไฟจุดนี้จะออกมาประมาณ 1.5 โวลต์นะครับเรียกว่าไฟ Vcore ก็คือไปเลี้ยง CPU ในวงจร Mainboard ของโน้ตบุ๊กส่วนมากนะครับมันก็จะใช้อยู่ประมาณเฟสเดียวเฟสเดียวก็คือชุดนี้ชุดเดียวเนี่ย ชุดนี้แค่ชุดเดียว หรือว่า รุ่นไหนที่ CPU กินกระแสสูงๆอาจจะมีอยู่2เฟส2ชุดก็คือเรียกว่า2เฟสนะครับ แต่ว่า Mainboard PC เราอาจจะเห็นเป็น3เฟส4เฟสหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับการออกแบบส่วนมาก อันนี้เอาวงจรของรุ่นนี้มาให้ดูนะครับเพราะตัวที่มีเนี่ยหาวงจรไม่ได้นะครับก็เลยเอารูปตัวนี้ที่มีวงจรอยู่นะครับมาให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่ามันมี ตัวนี้ เนี่ยขดลวด3เฟสนะครับก็คือเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าตัวนี้เป็น MOSFET นะครับแต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนคือ low ตัวไหนคือ high เนี่ยถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่ามันมี C filter พวก C กระป๋องเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่า C กระป๋องนี่คือ C filter ทั้ง3เฟสนี้ถึงแม้มันจะทำงานกันคนละเฟสแต่ว่า ทางด้าน output มันจะถูกต่อมารวมกันก็คือเป็นไฟชุดเดียวกันส่งเข้ามาเลี้ยง CPU นะครับสุดท้ายแล้วปลายทางมันจะถูกต่อมารวมกันนะครับ ถ้าเรามาดูวงจรชุดนี้นะครับนี่จะเห็นเลยเหมือนที่วาดให้ดูเมื่อกี้เนี่ย นะครับ เนี่ย ก็จะเห็นว่า MOSFET High Drive Low Drive นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือตัวนี้คือ High Drive ตัวนี้ก็คือ Low Drive นะ สัญญาณพวกนี้ก็จะถูกส่งมาจาก IC PWM นะครับ ถูกมาควบคุมก็จะได้ไฟเลี้ยงออกมาอันนี้คือขดลวดนะครับเขาวาดออกมาเป็นอย่างนี้ขดลวดนะครับ อันนี้ตำแหน่งมัน DB DL 1นะ L ก็คือขดลวดนะครับ ก็จะได้เป็นไฟ Vcore ออกมาตรงนี้นะครับ ในวงจรชุดนี้มันมีอยู่ทั้งหมด3ชุด ก็คือ3เฟสทำงานอยู่3เฟสเห็นไหมครับ แต่ว่า จะเห็นว่าตัวเฟส1นะครับเฟส1เฟสที่2เนี่ยมันจะมาจาก IC ตัวเดียวกัน แต่ว่าตัวเฟสที่3เนี่ย จะมาจาก IC เนี่ย ตัว DCDU1 นะครับแต่ว่าตัว IC ที่ควบคุม IC ตัวเนี้ยมันก็คือ IC ตัวเดียวกับพวกนี้นะครับก็คือ IC ตัวเดียวกับเฟส1เหมือนกัน นะครับ สัญญาณที่ส่งมาควบคุมเนี่ยนะครับก็ถูกส่งมาจาก IC ตัวเดียวกัน จะเห็นว่าเมื่อแต่ละเฟสทำงานนะครับมันก็จะมีไฟ Vcore ออกมาเนี่ยครับ มันก็จะถูกต่อมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับนี่ Vcore ตรงนี้ก็จะถูกต่อมาที่ จุดนี้เหมือนกันนะครับมาจุดนี้ที่ได้ Vcore มาอีกเฟสหนึ่งตรงนี้ ก็จะได้ไฟมาก็จะถูกต่อมาตรงนี้รวมกันอยู่เป็นจุดเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี C filter ตัวนี้เขาใช้ C filter ตั้ง4ตัวนะครับใช้ C filter 4ตัวก็คือเอามาขนานกันนะครับ C ขนานกันค่ามันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเรารู้จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับก็คือ 4 ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยตัว IC ที่ใช้ควบคุมนะครับอันนี้ก็คือ IC PWM นะครับเราก็จะเห็นว่าสัญญาณต่างๆนะครับ ที่ส่งไปนะจะเห็นว่าเนี่ยคือเฟส1เฟส2นะครับเนี่ย สัญญาณ PWM ต่างๆเนี่ยนะครับ U gate ต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยสัญญาณพวกนี้ที่ส่งเข้าไป ควบคุมการทำงานของ เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมาจุดนี้เนี่ยคือควบคุมการทำงานของ ก็คือควบคุมการทำงานของ switching high drive กับ low drive เพื่อให้ได้แรงดันตามที่เขาออกแบบมานะครับ อันนี้แหละก็คือหลักการทำงานของไฟเลี้ยง CPU นะครับก็คือไม่ได้ใช้ไฟ 12 โวลต์แล้วเข้ามาเลี้ยง CPU ตรงๆนะครับก็คือ มีการลดแรงดันลงมานะครับแต่ว่ามีการ ใช้วงจร switching นะครับแบบ synchronous buck converter เข้ามาเพื่อควบคุมกระแสการทำงานของเขาด้วยนะครับ นี้เมื่อเราขยายขึ้นมาดูเราจะเห็นว่า ตรง C filter ตัวนี้อันนี้เป็น C แบบมีขั้วนะครับก็คือหน้าที่ก็คือ C filter นะครับจุดนี้ก็คือจุดเดียวกันนะเนี่ย ครับแล้ว C พวกนี้เองก็คือ C ตัวเล็กๆนะครับที่เราเห็นเป็นสีส้มสีชมพูเนี่ยนะครับจุดนี้ก็คือ C ไม่มีขั้วค่าความจุต่ำๆนะครับจะทำหน้าที่ กรองน้อยหรือว่ากรองสัญญาณรบกวนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะต้องไปดูก็คือชุดนี้นะครับอันนี้คือ R นะครับตำแหน่ง DCDR6 ตัวนี้ DCDR5 2 จุดนี้ก็คือ R shunt R shunt มันอยู่ในวงจร protection ก็คือวงจร protect เราเรียกง่ายๆ protect หรือว่าป้องกันวงจรนั่นเองก็คือในกรณีที่สมมุติว่าโหลดมันช็อต อาจจะมีโหลดช็อตจะมีแรงดันตกคร่อมระหว่าง R2 ตัวเนี้ยนะครับ ที่มันไม่เป็นไปตามที่เขาออกแบบไว้ หรือว่ากรณีโหลดไม่ดึงกระแสเลยนะครับ ก็แรงดันตกคร่อมมันก็ไม่ได้ตามที่เขาออกแบบไว้ ตัววงจรมันก็ภายในตัว Mainboard มันก็จะสั่งงานให้หยุดการทำงานนะครับ ที่เราเคยพบว่าเวลา เคยน่าจะเคยเจอกันทุกคนเวลาเปิดเครื่องปุ๊บ พัดลมกระดิกนิดนึงแล้วก็หยุดหมุนไปเลยพัดลมกระดิกนิดนึงแล้วก็หยุดหมุนไปเลย นั่นเกิดจากว่าอาจจะเป็นที่ตัว CPU มันเสียหรือว่าไม่มี CPU หรือว่าตัว พวกเฟสพวกนี้มันช็อตนะครับอันนี้ ทำให้กระแสนะในเส้นนี้นะครับ มันผิดปกติไปฉะนั้นแรงดันตกคร่อม R2 ตัวนี้มันก็จะผิดปกติไปจากที่เขาออกแบบไว้นะครับ วงจรมันก็จะสั่งการหยุดการทำงานนะครับ มันก็เลยทำให้เห็นอาการที่เราเห็นก็คือเปิดเครื่องปุ๊บ พัดลมอาจจะกระดิกสักนิดนึงอ่ะพอมันเช็คแล้วกระแสมันไม่ได้ตามที่มันต้องการ มันก็จะหยุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ยืดยาวมาพอสมควรละนะครับ ครับก็ฝากไว้นะครับบางอย่างถึงแม้ว่าเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดีนะครับ นี่ก็คลิปนี้ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ